สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่นเกมแบบแบบว่า <laughs> เป็นเกมเลี้ยงเด็กนะคะ คือเราแบบว่าเล่นมาแล้วแหละ แล้วก็สนุกมากๆ แต่คืนที่สามน่ากลัวมาก ใครกลัวแบบกลัวขี้กลัวพวกนี้อย่าเล่นเลยนะคะ ตอนคืนที่สามนะ คืนที่หนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยมาดูกันเลยนะคะว่าเด็กคือเราไปดูคลิปพี่แป้งมาแล้วแหละ เออเราต้องไปดูก่อนเล่นนะคะ ไปซื้อรู้สึกภาษาเด็ก พูดเลยวะเนี่ย เอาอีหนูนั่งตรงนี้นะนะ ดูแผลตรงเข่ามันสิ ดูแผลมันดิ โอแกอีหนูคัตเตอร์เหมือนไม่ใช่คัตเตอร์ โอ้ หน้าเหมือนเอเลี่ยนน่ากลัว หน้าแกน่ากลัวมากเลยเอาไป โอเค มามามา เธอเว้ย จงเสียใจนะที่แกไม่มีเงาในกระจกอะ โอเค อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะมองอีก ไอ้อีด้วย อีหนูอ่ะ อีดูดิ อีหนูนี่มีอะไรหรือเปล่า แกต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ๆ ไปนอนไปนอนไปนอน ไป นะเอ้ย โอ้ยไอ้หนู โอเคบ๊ายบายเจอกันนะพรุ่งนี้ ฉันขอปิดดอ ไปดูทีวีดีกว่า ไปนะเอาเว้ย แม่ซุ่มซ่ามสินะเรา อืมอืมง่วงจังนอนหน่อยดีกว่า ก็จะนอนดูนอนเลยอีดู อะไรวะ อีดูดิตื่นตื่นอีกละ อีหนูไม่ อีหนู อีดอก อีอี อีหนูอีหนูอีหนูอี อีเด็กผี มันต้องเป็นแฟนตัวยงแมนยูแน่เลยหวังเป็นเด็กผีอะ ต้องกินนมไหมเออกินนมก่อนไม่เอาดีกว่านอนก่อนก็ได้เนาะ อืม นะ เอาไปนอนนะ ตกใจตกใจใครเปิดประตู เออไปก่อนนะอีหนู ต้องปิดประตูละ ซู
มีลาบปลาดุกกินบ่เนี่ย หือ
โซไลโซซา
โอ้
โซเลโซแชนะนะนะ
ปู่อาบน้ำยังลูกวันนี้
ไม่รู้
อืม
โอ้โฆษณาอีกละ ก็จบไปแล้วนะคะใครที่อยากให้เราเล่น part สองก็ตอบพุ่ง ใครใครอยากให้เราต่อ part สองก็ไม่ใช่ใครอยากให้เราเล่น part สองก็ ไม่ต้องทำอะไรเฉยๆแหละเดี๋ยวก็มาเล่นให้ แล้วขอเล่น part สองพรุ่งนี้นะเพราะว่าวันนี้กินข้าวแล้วพ่อเรียกกิน